เหตุการณ์ความรุนแรงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงสร้างความวุ่นวายอย่างต่อเนื่อง ตลาดประชาชื่นในตัวเมืองยะลาเป็นตัวอย่างหนึ่งของเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น พ่อค้าแม่ค้าต่างเร่งรีบเก็บข้าวของที่เพิ่งวางขายไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง เมื่อมีข่าวว่าจะเกิดเหตุการณ์ลอบวางระเบิดภายในตลาดแห่งนี้ พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ นักลงทุนในแถบมาลายูต้องการเข้ามาทำธุรกิจ แต่ถ้าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ การเข้าสู่เวทีอาเซียนในอีกสองปีข้างหน้าอาจเป็นเพียงแค่รูปแบบที่ถูกสร้างขึ้นจากผู้นำประเทศเพียงเท่านั้น
ไม่อยากให้ความรุนแรงอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลาและค่อนข้างจะหนักหน่วงขนาดนี้เข้ามาบดบัง จะทำให้สังคมมองข้ามศักยภาพที่เป็นจริง ของพื้นที่ไม่อยากให้ความรุนแรงเนี่ยเข้ามากลบ หรือทำให้ทิศทางการพัฒนาต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดการเสียโอกาสโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนในบ้านเรา รวมทั้งโอกาสทางด้านเศรษฐกิจด้วย
ธุรกิจการทำอาหารส่งออกประเทศเพื่อนบ้านเป็นสินค้าที่ประเทศไทยคาดหวังให้เติบโต โดยอาศัยความได้เปรียบที่มีพื้นที่ติดต่อกับประเทศมาเลเซีย
คนมาเลเซียเนี่ยทำกับข้าวไม่เป็น <laughs> นะครับคนมาเลเซีย ในธุรกิจบริการธุรกิจท่องเที่ยวทำไม่เป็น คือในช่วงรอมฎอนเนี่ยผมเคยทราบว่ามาเลเซียเนี่ยต้องการอ้อยอ้อยคั้นน้ำเยอะมากแต่กำลังผลิตในพื้นที่ของเราไม่พอ นะหรือนี่เป็นตัวอย่างนะครับหรือ <coughs> มัตตบะปูยุทธเนี่ย ผมรู้จักดีนะครับก็เคยไปคุยกับชาวบ้านที่ทำไง เราส่งออกได้ไหม มัตตบะปูยุทธซึ่งเป็นที่นิยมมากในพื้นที่แล้วก็เราขยายตลาดสู่มาเลเซีย เพียงแต่ว่าเรายังไม่มีความรู้พอที่จะมีระบบ packing packaging ที่ดีๆนะฮะถ้าทำตรงนี้ได้มันจะเพิ่มตลาดและช่องทางการผลิตได้เยอะมากแล้วเข้าใจว่ามันไม่ใช่รอมฎอนเท่านั้นแต่ว่าผมว่าในโอกาสต่างๆเพราะขนมอะไรต่างๆของบ้านเราเป็นมีชื่อมากนะครับนี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่อยากจะเรียนว่ามันมีช่องทางเยอะแยะเลย
ปัจจุบันพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ใช้สินค้าอุปโภคบริโภคบางอย่างที่นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน อย่างอินทผลัมที่นิยมกินในช่วงรอมฎอนนี้ พวกเขารับมาจากประเทศมาเลเซีย ส่วนถ้าเป็นสินค้าประเภทเสื้อผ้าสำเร็จรูปที่มีลวดลายสวยงาม ส่วนใหญ่พวกเขาจะรับมาจากประเทศอินโดนีเซีย อิสมาแอร์ซือนิเจ้าของห้างอัสมา พาเราไปดูเสื้อผ้าที่นำเข้าที่พี่น้องไทยมุสลิมนิยมซื้อหาอยู่ในเวลานี้
อ่าอันเนี้ยที่มาสั่งมาจากอินโด อ่า เป็นเสื้อผ้าสตรี ส่วนมากในนี้จะเน้นเสื้อผ้าสตรีแล้วก็เสื้อผู้ชาย ครับผม ส่วนของประดับแบบอื่นนั้นไม่ค่อยมี
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้สังคมชาวมุสลิมเปลี่ยนไป พวกเขากล้าแต่งตัวมากขึ้น
ก่อนนั้นที่ผมพูดนั้นได้ก่อนเขาไม่กล้าใส่ไงเด็กๆนะ เขาว่าแพงมั่งอะไรมั่งที่จริงแล้วเดี๋ยวนี้ มันเปลี่ยนไปแล้วสภาพการเงิน แล้วก็สถานะอะไรอะการงานนั้นมันเปลี่ยนไปแล้ว ก็เลยนั่นแหละ คนเดียวนี้ส่วนมากจะอ่าแพงก็ใส่ ซื้อใส่เล่นเลยถ้าพูดถึงนะ ประเด็นอาเซียนนี่ก็คือเราเราเปิดกว้างเลย อันนี้เราตั้งคือคือจุดจุดประสงค์นั้น ก็คือเราเปิดที่จะจะเชื่อมโยงกับอาเซียนที่จะจะเปิดอีกสองปีเนี่ยอ่าถ้าถามว่าพร้อมหรือยังพร้อมแล้ว อ่าเพราะว่าทุกคนตอนนี้ก็ กระแสอาเซียนนี่เริ่มเริ่มเริ่มเข้ามาทุกทุกทีอ่า
สตรีผู้ยากไร้หรือสตรีผู้สูญเสีย
ด้านอาจารย์ปิยะกิจถาวร รองเลขาธิการสอบต.บอกว่า การเปิดการค้าเสรีอาเซียน อย่าให้มองเป็นเรื่องของการแข่งขัน แต่อยากให้มองเป็นเรื่องของการแบ่งปัน เพราะสุดท้ายทุกคนได้ประโยชน์ร่วมกัน และสร้างบรรยากาศที่สดใสขึ้น
บรรยากาศของการ ทำให้บ้านเมืองมีทางเลือกต่างๆมากขึ้นนอกจากไปจับหรือไปมองหรือไปเน้นเฉพาะเรื่องของการจัดการด้านความรุนแรง นะ ที่นี่เป็นห่วงมากนะเรื่องถูกถูกกรอบคิดของความรุนแรงเข้ามาจำกัดหรือปิดกั้นโอกาสอื่นโดยเฉพาะของเด็กและเยาวชน
สอดคล้องกับชาวบ้านที่ทีมงานเสียงสะท้อนชายแดนใต้ได้สอบถาม พวกเขาบอกว่าเบื่อปัญหาเรื่องความรุนแรง พวกเขาอยากได้การส่งเสริมเรื่องอาชีพจากภาครัฐ การพัฒนาคนให้มีคุณภาพ รวมทั้งอยากได้เทคโนโลยีการสื่อสารอย่างอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน